ดับ
โทรศัพท์ก็ใส่แว่น
นี่นี่
เออ เนี่ย
นี่นี่แปดสิบสามนี่ย่างแปดสิบสี่เอออันนี้ย่างยัง
เออแปดสิบสี่
ห้าสิบ
ห้าสิบอันนี้ย่างยังสี่สิบสาม
เอ้ยอย่าบอกว่าเออ
แม่
นั่นแหละ
เออ อันนี้สี่สิบเจ็ดเบิ่งแว่นข้างหัวแต่ละคน
พี่น้องเอ
ใส่เข้าห้าสิบแล้ว
้ย
เบิ่งเบิ่งแว่นข้างหัวแต่ละคนเบิ่งแว่นเบิ่งเบิ่งบัดนี้เบิ่งแปดสิบสี่ไม่ต้องใส่แว่นตา
นั่น
นี่
โอ้ยเก็บ
เลย
ความปวดเฮียน
เก็บเก็บให้ยาเนี่ย
นี่สามสิบละ
ค่ะเอ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไป เอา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 
ฝนตกฝนตก
ที่แล้วเอาไว้เตียงนั่นก็ได้ อันดงนั่นเอาไว้เตียงนั่นน่ะ
เอาไว้เตียงนั่น
แม่งที่แล้ว
อืม
แดดดู
มัน
แดดออก
มัน
ตกมันแดด
มาอยู่
แดดอยู่เดี๋ยวมันก็แห้ง
เด็กน้อยว่าแดดดูฮะ
อัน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 ป่าอยู่เรื่องหลังคาหลังคา
ใส่ หลังคาใส่
อืม อันนี้ใบ อันนี้ใบย่อเด้อนี่ใบย่อ
ปลาแหงมาเศร้าเนาะ
เอามาเมื่อเช้านี่แหละผู้
เอามาแทนยาเส้น
อันนี้ว่า
ชายไปหรอก
แดดดู
เนี่ยใบยอ
อันนี้ว่า แดดดู
นี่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 ใบย่อ ยาเพิ่นเอามาเฮ็ดแทนยายาเส้น นี่จ้ะใบย่อเขาเจ้าเอามาตากแดดซอยเฮ็ดแทนยาเส้นเอามา กินกับหมาก
บ้าน
ความรู้ใหม่จ้ะเพิ่งรู้
เสียพอเสียถึง
อืม
ปัดหนีไปก่อน คนสิก่อนให้เงินให้
เอาแดดละบัดนี้
นี่ล่ะมันเป็นจังซี่ล่ะ
แดดแต่กระตกอยู่
แดดแต่ว่าตกอยู่เก็บไว้ก่อนยังเอาไปตาก
ตัวปีว่าท่านได้ออกดอกสิแม่คือมางามคักแท้
เมื่อนี่ล่ะ บ่เวลาย่ำเกี่ยวเขาหลังสิอาจารย์
จืบ หมากลิ้นฟ้า
มันมีหนังสือเพิ่นตัว
ยาเก็บไปถ่า
เอามาแต่ใส่นี่นะ
อันหนังสืออันเอามาจากกาฬสินธุ์พระเจ้าอัน
อุ้ยเขาก็สิหูเด้อเด้อนี่ ใบย่อ
เอาหน้าแก้มเล่าไป
ตากแดดแทน
ทำบุญนั่นบ้านนี่
ไอ้ไอ้นอมมันสูบได้คือคือยาเส้นบ่
ได้
สูบได้คือกันเลยใส่งานได้คือกันเลย
อ่าคือกันเลย
ทำบูชา
แม่น
อื
พระกระตู
ม
ได้ยากับหมากได้สูบแทนยาเส้นก็ได้
บ้านเฮือนเฮา
ใส่เฮ็ดเฮ็ดกันเฮ็ดยากับหมากได้ยาเส้นได้เลย
สาธุพระตูแก้ว
นุ่ม
เหรอ
เที่ยวเปิดเผย
อ่า
กินมันนุ่มนวลเลยแม่นบ่มันมันสิบ่ฉุนแม่นบ่
อาจ ให้เจ้าบริบัติเหตุข้องของเจ้า
อืม
น้ำเมือเงินคำเขาในเฮียนเจ้าอยาไร ของที่ให้มาไกลให้ไรหนีแน่ถอนว่าท่าน
เนี่ยมันแห้งแล้ว
อืม คือตัวล่ะ
นี่เห็นปะ
นี่ล่ะ
เป๊ะเลย
นี่ละ อ่าน่ะนี่ละเรากำหมาก
เออ
กินก็ยังแม่นเลย
กิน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 โอเคเลยแหละกิน
อ่าเราบ่ได้ซื้อ
อืม
บ่บ่บ่
ยายาก
มันมาฉุน
ฉุนคือ
มันบ่คือยาคันยาอันกำหมาก
คือยานี่
มันสิฉุนอืม
ยาอันสูบเฮามันฉุนแล้วบัดนี้เฮาปวดหัวหยังหมด
เอายาได้มาแต่ไสคือรู้
เอานี่แหละต้นมันปลูกไว้นี่
บ่ได้ตำรามาแต่
บ่แม่น
โอ้
ไสไอ้ที่เอาเนี่ยใบนี่
โหเฮ็ดไว้แต่โดนแล้ว มันย่ำบ่อัน
ผู้เฒ่าความคิดของผู้เฒ่ายาม
เออ
ย่ำ
หมดยากับหมากเฮาอัน
ภูมิปัญญา
อืม
นี้เออภูมิปัญญาเฒ่าเนี้ย
ภูมิปัญญา อืม
อืมงามนี่มันงามกว่ายาเส้นอีก
ยามหมด
เขาทากินมันก็ได้ด้วย
ยามก็ยา เฮาบ่ต้องเสียเงินไปซื้อ
มันบ่จิ๋วจ้ะ
แม่น
ยาเส้นนั้นเขาเจ้าฉีดยาจักว่าจักอย่างยา
เมาแม่น จักยาอี
โอ้
อันตราย
เออ
ยาฉีดก็พอแรงแล้ว
อันนี้ธรรมชาติ
แม่นอันนี้ธรรมชาติยา
ยาอันนี้ก็พอแรงแล้ว
เหม็น
ธรรมชาติ
อืม
ฉุน
ภูมิปัญญา
สุดยอด
ภูมิปัญญาผู้เฒ่าสุดยอด
อืม
หมอปุ๋ย
จังที่เรากันมันสิหมดก็มาช่วยไว้แล้วเอาใส่ห่อไว้
หมอปุ๋ยนี่สิได้ปู่จันอยู่ดอก
แม่น
เออมันคำเบามันนี่โพดแล้ว
อืม
มือ
มันเว้าได้หมดแหม
เกินเกินคนบ่เกินเกินเกินเด็ก
เออ
โทรมาหาแม่ตัวมือมือมือหลานเพิ่นโทรมาหา
น้อยอะ <laughs>
มันเว้าแต่ละอย่างลง
ยา
อ่ะ
อั่นพญาอิหยังของมันแหน่เว้าคือปู่จันนั่นแหม
อืม
ว่าเออหมอนี่จั่งใดคือจั่งคิดได้จั่งหัวดีแท้วะ
ท่านโดนก็ได้มาอีกดอกบางหันก็มา